นี่คือ หมาพันธุ์อะไรนะเนี่ย มันชื่อ BubBo มันแกล้งตายก็เป็น มันโคตรฉลาดมากๆเลยพี่น้องเอ้ย เกิดมากับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
Kom hier.
เอาทำมันแกล้งตายดิ
Kom hier. Ga maar
ทำมันแกล้งตายดิ
Bubbo, sit. Oh, stop. Sit. Bang. Bang.
ตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะพี่น้อง ตายแล้ว หยุดหายใจเลย
Yes. Kom hier.
นั่นค่ะพี่น้อง
Ga maar los.
มันฉลาดมากเลยค่ะ
Los. Goed zo, ga maar zitten.
เอาตายอีกครั้งดิ
Bang. Bang.
อย่างสงบเลยค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ดูทุ่งดอกลาเวนเดอร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ดูสวนผักเขา คนบ่มีลูกเนาะ เลี้ยงหมา ผักชีหอมป้อม โอ้ย เอาไปใส่แจ่วบักกอกคือสิคือ ไปตำบักกอก มาหา BubBo ค่ะพี่น้อง มาหา BubBo ก่อนจะไปเฮ็ดงานค่ะ อ่ะ BubBo น้ำ น้ำ นี่มันร้อน อากาศร้อนนะ น้ำ น้ำ เนาะ ฉลาดค่ะ ก็สิเลี้ยงกันรู้ตูน คิดฮอดอีกอะ เป็นห่วงอีกอะ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง คิดฮอดทุกคนเด้อ ไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ